ในรอบนี้วันที่7เนี่ยมันจะเป็นราหูอมพระจันทร์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นในเวลากลางคืน
อืม
อืม
ดาวจันทร์เนี่ยเปรียบเสมือนการเงิน
อืมอ๋อ
การงานความรักความสัมพันธ์
อ๋อ อืม
สุขภาพ
อืมอืม
อืม
เสีย
เสีย
คือถ้าราหูมันเกาะมันจะเสีย
อ๋อ มันคือเรื่องที่เสีย
โอ้โห
มันจะทำให้เรื่องเหล่านี้เสีย คนที่โดนเนี่ยคือคนที่โดดเด่นถ้าภูมิภาคขนาดใหญ่
อ่าอ่า
ผู้หญิงอาจตายได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่อาจจะถึงตายได้
อืมอืม
ผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศ
อาจตายได้
อาจจะตายได้หรือผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศอาจจะหมดอำนาจได้
อ่า
อ่ะ
ไอ้ราหูให้โทษเรื่องเหล่านี้ก็จะเสีย
เกิดอ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราหูให้คุณมันก็จะดีคูณ2เพราะฉะนั้นคนที่เรียนไสยศาสตร์กับดาราศาสตร์ชั้นสูงเนี่ย
อืม
เขาจะนิยมบูชา ราหูทุกครั้งที่มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นจริง ราหูจะให้คุณกับผู้ที่สร้างคุณงามความดี
อื
แต่ราหูจะให้โทษกับคนที่
ม
ไม่ได้สร้างคุณงามความดีแล้ว
ความดี
ไม่ดีด้วย
อืมอืมอืม
เพื่อเปรียบเสมือนว่าอย่ามีชีวิตอยู่เลยเดี๋ยวก็สร้างความชั่วต่อไป
อืมอืมอืม
เนี่ยเขาก็เลยยกราหูให้มีคุณและโทษ
ครับ
เพราะตัวท่านเองเป็นโพธิสัตว์ไม่อยากให้เราไปก่อเวรมึงตายซะเดี๋ยวดี ผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชาย
รอบนี้
รอบนี้ผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชายแล้วก็กลืนกินในเวลาที่อันตราย
มีกินยาวด้วย
ยาวมาก
5 ชั่วโมง
ยาวมากนี่แหละคือปีนี้อันตรายมาก
อืม
จะรอดได้คือต้องบูชาราหูให้ถูก ท่านผู้ชมรายการมันตสยามแล้วก็ผู้ที่สนใจศาสตร์ความเชื่อในวันที่7กันยา2568เข้าวันที่9 วันที่8ก็คือจะอมในช่วงเวลากลางคืน
วันอาทิตย์ อืม คือวันอาทิตย์ ครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์ ราหูอมพระจันทร์ในวันอาทิตย์เข้าวันจันทร์
อืม
อืมอืมอืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นโบราณนับวันอาทิตย์เพราะว่า เขาดูตามยามอัฐการมันยังไม่เข้าวันจันทร์
พระอาทิตย์ อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้คือวันอาทิตย์เข้าวันจันทร์
มันเข้าวันจันทร์แล้วอืม
คราวนี้ ในเลิกของราหูอมพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ
ครับ
และมองเห็นด้วยตาด้วยนะ
เห็นด้วยตาด้วยอาจารย์
เห็นด้วยตาในประเทศไทยด้วย
โอ้โห
ก็เลยถือว่าเป็นฤกษ์ที่ถูกต้อง
อืม
เพราะปกติเนี่ยส่วนใหญ่คนหลายๆคนที่เขาไหว้ ราหูอมจันทร์อมอาทิตย์เนี่ย
อืมอืมอืม
เขาคำนวณได้แต่มันมองเห็นไม่เห็นด้วยตา
อืม
แต่เนี่ยถึงขั้นว่าคำนวณได้แล้วก็มองเห็นได้ด้วยตาด้วย
เห็นด้วยตาด้วยอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องในวิชาไสยศาสตร์ 100%
ครับ
คราวนี้ วิชาราหูเนี่ยดียังไงเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ตัวเราอาจารย์แขกมาสยามเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นประธานกลุ่ม อนุรักษ์กลาครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้
อ่าใช่ใช่ใช่สุดยอด
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคู่หนึ่งก็หลักล้าน
โอ้โห
ค่ะ
เป็นล้านบาทล่าสุดซื้อก็เป็นล้านอันนี้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดคือเป็นกะลาราหู
ก็ตัด อืม
ของครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้
ครับ
จังหวัดลำปาง ด้วยความที่เราเนี่ยสนใจเล่าเรียนในวิชาไสยศาสตร์ ราหูเนี่ยเป็นยันคู่แรก ที่เกิดขึ้นในโลกก็คือยันสุริยประภากับยันจันทรประภา
จนะประภา
ด้วยบุญเหตุที่ว่ามหาฤาษีการายโกฏ เป็นผู้ที่เล็งฌานเบื้องหน้า ในวันหน้าว่าสรรพสิ่งในชีวิต จะอยู่ภายใต้กฎของอิทธิพลของกาลเวลา
อืม
พระอาทิตย์กับพระจันทร์ ก็เลยได้ประพันธ์ยันขึ้นมาหนึ่งคู่ ก็คือคนเราเนี่ยมีชีวิตเห็นป่ะมีชีวิตมนุษย์ก็จะมีชีวิตมาเกิน120 ปี
อ่าอ่า
วัวควายก็จะมีชีวิตเป็นของมันแต่ละทุกชนิดก็จะมีห่วงโซ่ชีวิต
ของมัน
ที่เป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เวลากับชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการเดินของพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อืมวันเวลา
ที่สร้างกลางวันและกลางคืน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งมีชีวิตในโลกทั้งหมดเลยอยู่ภายใต้กฎของกาลเวลา
ครับ
มหาฤาษีกรยโกฏเนี่ยเล็งฌานในวันเล็งฌานแล้วมองออกไปในเบื้องหน้าอีกหลายหลายล้านปี แล้วบอกว่าสรรพสิ่งเนี่ยจะอยู่ภายใต้กฎของกาลเวลาด้วยมีอายุขัยเป็นของตัวเอง ก็เลยได้ ประพันธ์ ยันขึ้นมาเนื่องจากว่า จากฌานที่เห็นเนี่ยมีอสุราก็คืออสุรินทรามียักษ์ตัวเดียว ที่อยู่เหนือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่สามารถกินพระอาทิตย์กับพระจันทร์ได้
ครับ
แล้วถูกเรียกว่าราหู
อืม
ถูกเรียกว่าราหูก็เลย ผู้ที่ชนะพระอาทิตย์กับพระจันทร์ได้และกินกลืนกินกาลเวลาได้เนี่ย ก็เลยสร้างประพันธ์ยันขึ้นมา
อืม
ก็คือเป็นราหูที่อมพระจันทร์ กับราหูที่อมพระอาทิตย์
อมพระอาทิตย์ครับ
เพื่อให้มนุษย์เนี่ยหลุดพ้นจากห่วงโซ่ของกาลเวลา
อืม
หลุดพ้นจากห่วงโซ่ของบาปเคราะห์หลุดพ้นจากห่วงโซ่ของกรรม
ครับ
ที่ราหูเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้น ก็เลยนับเป็นจักรพรรดิแห่งยันทั้งปวง คราวนี้ถ้าเราจะมาพูดถึง ราหูที่เก่าในประเทศไทยเนี่ย ที่มีทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็คือครูบานันตา
นี่เก่าสุด
วัดทุ่งมังใต้ที่เก่าสุด
อืม
ที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน
อืม
มีตำรับตำรามีการสืบวิชามีการ วัตถุมงคลที่มองเห็นได้เนี่ย ก็คือครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้จังหวัดลำปาง
ครับ
ซึ่งมีการสร้างมาตั้งแต่ปี 2459
โอ้100 กว่าปี
100 กว่าปี
111 ปี 111
ใช่ 2459
โอ้สวยเลยอาจารย์111
ค่ะ
2459ซึ่งมีหลักฐานยืนยัน ก็คืออย่างคู่นี้ นี่มีเขียนพศอยู่ข้างล่าง
พิมพ์หัวเสาไว้เลยอาจารย์
เขียนพศไปเลยท่านเขียนพศด้วยภาษาล้านนา
อ๋อ
อยู่ด้านล่างว่าเป็นคู่ที่สร้างไว้ในปีเท่าไหร่
อันนี้คู่ที่เท่าไหร่อาจารย์2459 อ่ะ
อันนี้ 2463
อ๋อ2463
2463แล้วก็มีอยู่คู่หนึ่งเขียนว่า2459
อันแรกเลย2459 อาจารย์
ก็คือตอนนี้ที่ค้นเจอคือเก่าเนี่ย
ที่เก่าสุดก็คือ 2459
เก่าตอนแรกคือ 2459
111 ปี
เพราะฉะนั้นเป็น100 ปีอ่ะ63นี่ก็เป็น100 ปีแล้วไม่ต้องเอา
ใช่ใช่63 105 ปี
ไม่ ก็เป็น100 ปีทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วก็เป็นกะลาที่แยกชัดเจนว่าเป็นพระอาทิตย์อันหนึ่งเป็นพระจันทร์อันหนึ่ง
แต่หลวงพ่อน้อยไม่แยกใช่ไหมอาจารย์
นี่ไงเรากำลังจะพูดถึงว่าพอมาเป็นสายวัดศรีสาทอง
อ่า
ที่วงการพระให้การยอมรับเนี่ย ในกะลาเนี่ยก็จะมีแค่พระอาทิตย์
อืม
กับพระจันทร์ ก็คือไม่แยก
ไม่แยก
บางอันก็เขียนคู่กันบางอันก็เขียนอันเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อบางอันก็เขียนคู่บางอันเขียน
แต่ไม่มีที่เอามาประกบกันไม่มี
อ๋อ บางอันก็เขียนคู่ยันเป็นคู่เลยบางอันก็พระจันทร์อย่างเดียว
บางอันก็เขียนทั้งพระอาทิตย์ทั้งพระจันทร์อยู่ในนั้น
อ๋อบางอันก็พระอาทิตย์อย่างเดียว
บางอันก็ลงพระอาทิตย์บางอันก็ลงพระจันทร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อโอเค
นำซ้ำก็คือ ไม่ใช่เครื่องรางที่เอามาพกคู่
อ่าพกอันเดียว
ก็คือเป็นเครื่องรางที่มีชิ้นเดียวไม่ได้มา
ครับ
ค่ะ
พกคู่
ครับ
และที่สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ย ถ้าถามถึงความละเอียดอ่อนในการกรรมวิธีในการสร้างและเสก สู้ความละเอียดอ่อนสู้ของสายลำปางไม่ได้
ของครูบานันตา
แต่ถ้ามีครูบาอีกรูปหนึ่ง เก่ากว่าครูบานันตา
ครูบาอะไรอาจารย์
ก็คือครูบาอ้ายยาวิระเมืองเถิน
อ้ายาวิระเมืองเถิน
ครูบาอ้าย ครูบาอ้ายยาวิระ ครูบาอ้ายเนี่ยทำราหูแต่ฝาเดียว
เอามีฝาเดียว
เป็นฝาเดียวแต่ของแกเป็นพญาราหูตีปีดก็คือราหูกับดวง
กับดวง
ใช่อันนั้นยากกว่านี้อีกแต่มีฝาเดียวแต่คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงราหูอมพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ย
อืม
ไอของครูบาอ้ายเนี่ยจะเป็นราหูที่มีฤทธิ์ราหูทรงฤทธิ์
อืม
ค่ะ
เต็มตัวกับดวงส่วนของราหูครูบานันตาเนี่ยจะเป็นราหูสองฝาพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อืม พระอาทิตย์พระจันทร์อืม
คราวนี้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบไสยศาสตร์แล้วก็เห็นคุณวิเศษของยันราหูเนี่ย เป็นบรรทัดฐานอยู่แล้วเราก็เลยได้สนใจแล้วก็เรียน วิชาการทำราหูจากหลายๆอาจารย์มาก
หลายๆเลยใช่
หลายๆอาจารย์มาก แล้วก็ได้เห็นคุณวิเศษของราหูว่ามันมีคุณวิเศษเช่นนั้นแม้กระทั่งประเทศไทยเนี่ยก็วางพระแก้วมรกตนะ พระแก้ววางวัดพระแก้วมรกตอยู่บนเส้นแบ่งของราหูของชัยภูมิประเทศพอดี
อืม
ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือถ้าเราหันหลังคือตัวถ้าเราเป็นวัดพระแก้ว หันหน้าออกมาก็จะเจอท้องสนามหลวงถูกไหม
อ่าใช่
อืมอืม
ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นวัดโพ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งในวัดโพจะมีพระนอน
อ่าใช่
ซึ่งพระนอนที่มีไว้เพื่อปราบอสุรินทราหู
อ๋อ
ปราบราหูโดยตรงเรื่องนี้คนไม่ค่อยพูดถึงนะ
ปราบราหู อ่า
เพราะเขาไม่ค่อยรู้ถึงหลักการสร้างเมืองชัยภูมิเมืองสมัยก่อน มองไปไกลๆเนี่ยก็จะเจอภูเขาทอง แต่ภูเขาทองเนี่ยมีการสร้างแล้วก็
อ่าใช่
บูรณะครั้งยิ่งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่5ที่มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเข้าไป
สติกธาตุ อ่า
แต่ สมัยก่อนไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้รู้แล้ว หมุดกึ่งกลางโลกอ่ะ
อยู่ที่นี่
อยู่บนเจดีย์ภูเขาทอง
กึ่งกลางโลกเลย
กึ่งกลางโลกเลยอยู่บนเจดีย์ภูเขาทอง
โอ้โห
มันบังเอิญไหมมันไม่บังเอิญหรอกเพราะว่า บูรพาจารย์โบราณเนี่ยที่เขาเป็นปราชญ์เก่งๆเขารู้ถึงเรื่องดวงดาวเขารู้ถึงพลังงานแห่งจิตวิญญาณหลายๆอย่าง การที่เขาเอาหมุดอันนี้ไปวางไว้ตรงนั้นเนี่ยคือเอาเจดีย์ไปวางไว้ก่อน
อืมอืมอืม
เขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลา
ตลอดเวลาอืม
ค่ะ
อยู่เหนือกาลเวลาแล้วก็ท่านเป็นจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาลนี่ไง
อืมอืมอืม
เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลก็เลยไปวางไว้ตรงนั้น
พอดีเลยอืม อืม
แล้วก็ผนวกกับว่า ในตำแหน่งแห่งพระแก้วมรกตกับตรงเนี้ย ตำแหน่งพระแก้วกับตรงเนี้ยอยู่ในเส้นแบ่งของราหูพอดี
อืม
ก็เปรียบเสมือนว่า ไม่สามารถมีอะไรที่มากลืนกินกาลเวลาและ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยล่มสลายได้
ล้มสลายได้อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดเสมอว่าสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ยังคงอยู่
มันจะอยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกนานเท่านานแบบไม่รู้จบเลย
อืมอืมอืม
มันก็ประเทศไทยนี่ก็เปรียบเสมือนราหูฆ่าไม่ตายแต่โดนตัด
อืม
โดนตัด
เห็นไหมก็คือมีการแบ่งแยกโดนแบ่ง
ค่ะ
เสียดินแดนโดนตัดดินแดนบ้างอ่า
ออกไป เสียแดงแดงไปแต่ก็ยังมีวันที่ราหูมีฤทธิ์และกลับมาเต็มตัว
กลับมาอืม
อืมอืม
นะช่วงเวลานี้ก็คือเนี่ยเราเริ่มจะได้แผ่นดินเรากลับมา
เหมือนที่สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์พูดอ่า
ได้แผ่นดินเรากลับมาเนื่องจากประเทศคุณวิเศษประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนไสยศาสตร์กับดาราศาสตร์ชั้นสูงเนี่ย เขาจะนิยมบูชา ราหูทุกครั้งที่มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นจริง
อืม
และสมัยก่อนในวิชาดาราศาสตร์เนี่ยถือเป็นศาสตร์ชั้นสูงมาก ที่มี เป็นของที่ชนชั้นผู้นำ ใฝ่เรียน เราจะเห็นว่าในสมัยรัชกาลที่4ก็มีการคำนวณ อุปฆาตที่ว่ากอ
อืมว่ากอ
ที่มีพระอาทิตย์เต็มดวงราหูพระอาทิตย์เต็มดวง
รอสี่ใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งสมเด็จพระนเรศวรก็มีประวัติว่าท่านไปเสด็จดูการเกิดสุริยุปราคาด้วย
อืมถ้ากับคนสมัยโบราณคำนวณได้
แล้วก็ทุกการไปดูการเกิดสุริยุปราคาเนี่ย เขาเชื่อว่ามันทำให้โดนคาด คาดก็คือเงาของราหูเนี่ยกลืนกิน
อ่าอ่า กินเรา
ก็เลยทำให้อายุสั้น
อายุสั้นอืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแต่หลักวิทยาศาสตร์ก็คืออย่างยกตัวอย่างรัชกาลที่4เนี่ย ณตรงนั้นมันเป็นไข้ป่า
ใช่เป็นโรค
มีไข้ป่าโดนดิบมากมันก็อาจจะกลับมาไม่สบายได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งคนโบราณมองว่ามันเป็นของป่า
อ่า
เป็นผลจากการ คาดของราหู
ครับ
จริงเท็จไม่รู้กลัวไว้ดีกว่าไม่กลัว
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีวิชาอะไรไปแก้ไขราหูได้ ยกเว้นสร้างราหูจริง
อืม
และทุกการที่เกิด สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเนี่ยราหูอมพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ย ที่มองเห็นได้ด้วยตาเราควรจะทำพิธีที่ถูกต้อง
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย คือราหูนะปัจจุบันเนี่ยนิยมไหว้ของด
อ่า
ค่ะ
ำนิยมไหว้ของดำ
อ่า ของดำเก้าอย่าง
เราเนี่ยยืนยันและฟันธงให้เลย ตำราทุกเล่มที่เราเรียนไม่มี
ยืนยันและฟันธง
ยืนยันและฟันธงให้เลยว่าตำราทุกเล่มที่เรียนจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยอดีต
ไม่มีไหว้ของดำเลยจ้ะ
ไม่มีการไหว้ด้วยของดำ
เอ้า
การไหว้ด้วยของดำเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นมาจาก ภูมิปัญญาของบูรพาจารย์ในภายหลัง
อืม
ซึ่งเห็นว่าราหูมีกายสีดำมีสีประจำตัวเป็นสีดำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยอาจจะเอาของดำที่เป็นสีเดียวกับราหูมาทำการไหว้
อ่าอ่าไหว้ อืมอืม
อืม
ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าถามว่าเราจะเอาการไหว้ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครจัดถูก
อืม
อืม
ก็ไม่เห็นมีใครจัดถูกเพราะว่าราหูเนี่ยถูกพุทธทำนายว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปด้วย
ครับใช่
อืมค่ะ
ในกัปหน้า
อ่า
ค่ะ
ในกัปที่ไม่ใช่ภัทรกัปเพราะฉะนั้นตัวราหูเองเนี่ยเปรียบประดุจเป็นโพธิสัตว์
อืม อืม
ที่กำลังช่วยเหลือสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหมด
อืม
ราหูก็เลยมีให้คุณและให้โทษ
ให้โทษ
ราหูจะให้คุณกับผู้ที่สร้างคุณงามความดี
อื
แต่ราหูจะให้โทษกับคนที่
ม
ไม่ได้สร้างคุณงามความดีแล้ว
ทำความดี
ไม่ดีด้วย
อืมอืมอืม
เพื่อเปรียบเสมือนว่าอย่ามีชีวิตอยู่เลยเดี๋ยวก็สร้างความชั่วต่อไป
อืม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 
เนี่ยเขาก็เลยยกราหูให้มีคุณและโทษ
ครับ
เพราะตัวท่านเองเป็นโพธิสัตว์ไม่อยากให้เราไปก่อเวรมึงตายซะเดี๋ยวดี เพื่อมึงจะได้ไม่ไปก่อเวร
เออเออเออ
ส่วนคนไหนที่คิดดีทำดีสร้างความดีเนี่ยอยู่ไปนานๆนะให้ร่ำให้รวยจะได้ช่วยคนอื่นไปต่อตลอดเวลา
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
บุรพาจารย์โบราณเนี่ย เขาเป็นปราชญ์เนี่ยเขาก็เลยมีวิชาที่เอาไว้บังคับราหู
ค่ะ
จริงๆไม่ได้บังคับหรอกเป็นการผูกมิตรมากกว่าเอาไว้ผูกมิตรกับราหู
ครับ
เพราะฉะนั้นพิธีไหนที่เกิดราหูอมจันทร์จริงอมพระอาทิตย์จริงอ่ะ ถ้าตามเราเรื่อยๆเราจะจัดทุกพิธี
อืม
อืมค่ะอาจารย์ราหูอมจันทร์กับอมพระอาทิตย์อะค่ะมีความรุนแรงต่างกันยังไงอะคะ
ในรอบนี้วันที่7เนี่ยมันจะเป็นราหูอมพระจันทร์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นในเวลากลางคืน
อืม
อืม
ในเวลากลางคืนแล้วก็เขาจะต้องดูว่ามันอมพระจันทร์เนี่ย
อืม
อืม
ดาวจันทร์ก่อนในวิชาโหราศาสตร์ไทยตีดาวจันทร์ในวิชาไสยศาสตร์ก็พูดเหมือนกัน ดาวจันทร์เนี่ยเปรียบเสมือนการเงิน
อืมอ๋อ
การงานความรักความสัมพันธ์
อ๋อ อืม
สุขภาพ
อืม
อืมอืมอืม
เสีย
เสีย
อ๋อ
คือถ้าราหูมันเกาะมันจะเสีย
มันคือเรื่องที่เสีย
โอ้โห
มันจะทำให้เรื่องเหล่านี้เสียความรักการเงินความ
อ่า ความสัมพันธ์
ชิบหาย
สัมพันธ์ สุขภาพ
สุขภาพ
เสีย
ทุกอย่าง
อ่า
คนที่โดนเนี่ยคือคนที่โดดเด่นถ้าภูมิภาคขนาดใหญ่
อ่าอ่า
ผู้หญิงอาจตายได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่อาจจะถึงตายได้
อืมอืม
ผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศ
อาจตายได้
อาจจะตายได้หรือผู้หญิงใหญ่ๆระดับประเทศอาจจะหมดอำนาจได้
อ่า
อ่าอ่า
มันมาแล้ว
นึกออกไหมพูดแบบนี้พอจะนึกออกไหม
อ่านึกออกนึกออก
อ่าอ่าอ่า
อาจจะหมดอำนาจได้
นึกออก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 
ก็คือผู้หญิงต้องระวังมากกว่าผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าเป็นอมพระจันทร์ในเวลากลางคืน
อ๋อ ไอ้ถ้าพันนี้ก็กลับกันไงอาจารย์
แต่พอเป็นอมพระอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับอำนาจ
อำนาจอ๋อ
เปรียบเสมือนกับการเดินทางเปรียบเสมือนกับการต่อรอง
อ๋อไม่เหมือนกัน อ๋อ
เปรียบเสมือนกับการเจรจาขนาดใหญ่
อ่าอ่า
เปรียบเสมือนเงินที่ใหญ่ขึ้นกว่าพระจันทร์
อืมอืม
แล้วก็เปรียบเสมือนผู้ชายที่มีอำนาจ
มีอำนาจอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระราหูให้โทษเรื่องเหล่านี้ก็จะเสีย
เจ็ดอ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราหูให้คุณมันก็จะดีคูณสอง
อืม
อ๋อ
เราแต่ถึงบอกว่าราหูที่มองเห็นได้ด้วยตาตอนมันเกิดอ่ะ มันแสดงว่าอย่างนี้ ถ้าราหูถ้าเรามองเห็นได้ด้วยตาเนี่ยตอนมันอมเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะตรงกับวิชาจีนที่ว่าฟ้าตรงพอดี
อ่าอ่า
เราอยู่ในเส้นที่มองเห็นพอดีมันส่งผลหาเราแน่นอน
เห็นพอดีอ่า อ๋อมาส่งผลหาเราแน่นอน
หาเราแน่นอนหาเมืองที่เห็น
อืม
นี่เท่ากับรอบเนี่ยเมืองไทยเข็นแน่นอนเพราะอาจารย์บอกเข็นด้วยตาได้
แน่นอน เห็นแน่นอน และนานด้วย
โอ
นานด้วย
้
นานเป็นชั่วโมงเลย
คือมันอมนานใช่ไหมอาจารย์
อมนานมาก
อมนานคือถ้า
ตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 3 กว่า
โอ้โห
โอ้โห
คือเขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงก็รุนแรงแล้ว คนโบราณรุนแรงไม่รุนแรงดูเวลาอมด้วยนะ
ห้าชั่วโมง
ว่ามันยกราศีข้ามราศีอย่างนี้ไหม
เพราะว่าบางทีมันก็อมไม่นานบางทีก็อมนานแล้วแต่ไงอาจารย์
ไม่แต่รอบนี้นานมาก
ห้าชั่วโมงอ่ะ
นานมากรอบนี้นานมาก
นี่ก็บอกว่ามีผลกับคนทุกๆคนในเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยเห็นทุกคนเห็นทุกอำทุกทุกอำทุกภาคเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอันนี้เป็นวิชาไทยนะ
ค่ะค่ะ
ในวิชาโหราศาสตร์ไทยบอกว่า คนที่เกิด จันทร์เสวยอายุ
อืม
ในช่วงที่พระจันทร์เสวยอายุก็ไม่ดี
อืม อืม
ถ้าใครจันทร์เสวยอายุราหูแทรกเนี่ยไม่ดีนี่เขาเรียกราหูแทรก
ไม่ดิ เอาเราเสีย
ไม่ดี คนที่พระจันทร์ลัคนาสถิตอยู่พระจันทร์ก็ไม่ดี
อืม
ก็คือเกิดในดาวจันทร์ให้คุณก็ไม่ดี
อืม
คนที่ เกิดอยู่ในฤกษ์ของดาวราหูเล็งจันทร์ก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
ก็คือเมื่อไหร่ที่มีพระจันทร์เกิดขึ้นแล้วราหูทับจะไม่ดีหมดเลย
ไม่ได้หมดเลย
โดยเฉพาะผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชาย
รอบนี้
รอบนี้ผู้หญิงมีผลมากกว่าผู้ชายแล้วก็กลืนกินในเวลาที่อันตราย
กินยาวด้วย
ยาวมาก
5 ชั่วโมง
ยาวมากนี่แหละคือปีนี้อันตรายมาก
อืมอืม
คนที่ทำการค้าเรื่องความงาม
เสริมสวยไง
ถ้าดีก็ดีเลยเหมือนหมออัดแต่ถ้าดีก็ดีเลย
ถ้าไม่ดีก็เจ๊งเลย
ถ้าไม่ดีก็อาจจะหมดตูดไปเลย
โอ้โห
คนที่ทำความงามที่โดยตรงเลยนะ ความงามสุขภาพ
สุขภาพอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวดังรายต่อไป
โอ้มีบอกเหรอ
หลังจากราหูเนี่ยเรื่องนี้แน่นอนบอกเลยเรื่องนี้แน่นอน
อื
เรื่องนี้แน่นอนแล้วก็การสูญเสียของ
ม
อำนาจของผู้หญิงที่ระดับประเทศ
มาแน่
อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังต้องระวัง จะรอดได้คือต้องบูชาราหูให้ถูก ถึงจะรอด
แต่ไม่รับนะ
และปัจจุบันเนี่ย
ไม่รับไหมอาจารย์
กูไม่ได้คุ
<laughs> ไม่รับไหม
ยนะ
เดี๋ยวเขาโทรมาเราไม่รับไหมเราไม่รับไหม
ปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้
เดี๋ยวเขาโทรมาทำไงเราไม่รับไหม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนที่จะเส้นราหูให้ถูกเนี่ย ยาก
อ๋อใช่
บอกเลยว่ายาก
เพราะที่อาจารย์พูดไม่คือไม่มีใคร
ตั้งแต่ดูมายังไม่มีใครไหว้ถูกเลย
อืมอืม
ยังไม่มีใครไหว้ถูกเลย ไหว้ถูกตามวิชาไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องราหูอ่ะยังไม่ถูกเลย
อืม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 
แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนบูชาเพื่อขอพรอ่ะ
อืม
อืม
ทำได้แต่เขาจะเมตตาหรือไม่เมตตาไม่รู้
ได้ ก็แล้วแต่เขาอ่
อ่า
แต่ถ้าวิชาไสยศาสตร์ก็เปรียบเสมือนกับเขาต้องบังคับให้เขารักอ่ะ
า แต่ผมเชื่อเพราะอาจารย์เรียนวิชาราหูมาเยอะเยอะมาก
เป็นราหูเป็นวิชาที่เราถนัดเลย
อาจารย์เรียนมาเยอะมาก
เยอะมากหลายอาจารย์จนวิชาที่เราถนัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูรอบเนี้ย มันมีทั้งคุณและโทษ
อืม
แต่ถ้าดูกับมันตสยามมึงจะมีแต่คุณ
อืม
ถ้ามึงทำ
อืม
อาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขา
เราก็เลยต้อง ทำคอร์สให้ทุกคนได้ทำไง
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ใส่เต็มที่เลย ในที่นี้เราใส่ไปเต็มที่เลยคือเอาทั้งไทยก็เอาในวิชาโหราศาสตร์ไทยก็เอาจีนกูก็ใส่เข้าไป
จีนก็เอา กูจีนกูแยกเข้าไป
ไหนๆกูทำแล้วกูไม่กลัวหรอกแต่กูกลัวอย่างเดียวคือกลัวสมาชิกกูไม่ดีกูทำเต็มที่อยู่แล้ว
อืมโอเค
แล้วพิธีวันที่ 7-8 เนี่ย
ครับ
มีวัดหลายวัดเลย ให้เราไปช่วยเสกราหูแต่เราปฏิเสธเลยเราไม่ไป
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะจัดพิธีของเราเอง
จัดเอง
อืม
เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดี
เป็นครั้งแรก อืม
แล้วก็เราไปช่วยคนอื่นมาเยอะมาก
ถูก
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้ทำพิธีกรรมแล้วมันก็บ่น
เริ่มร้องขอ
อืม
อาจารย์หนูไม่มีเลยไม่ได้ทำเลยอาจารย์ผมเริ่มแย่นะอาจารย์ทำคนอื่นอาจารย์ไม่ทำให้พวกผมอะไรเงี้ย เราก็เลย ปฏิญาณเราไว้ว่าเราจะช่วยลูกศิษย์เราก่อน
ครับ
เราจะช่วยลูกศิษย์เราก่อนเราจะช่วยคนที่เห็นค่าเราก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะจัดพิธีกรรม แล้วก็กรรมวิธีในการบูชากรรมวิธีในการไหว้ของไหว้ทั้งหมด
อืม
จะเป็นไปในตามตำราเราซึ่งไม่ตรงกับทุกคนที่ไหว้กันอยู่ณปัจจุบันนี้
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เราจะไม่ได้ไปไหว้แบบด้วยของดำจากที่หลายๆคนไหว้
ค่ะ
อืม
แต่เราจะไหว้ตามตำรับตำราวิชาเรา
อืม
ซึ่งมีผลกับราหูจริง
อืม
อืม
มีผลกับราหูจริงมีผลกับวิญญาณจริงมีผลกับพลังงานดวงเราเองจริง และเราก็ยังเอาถ้าตามมาที่แล้วเนี่ย
อืม
เราจะรู้ว่าหูฟ้าเทพประทานพรอ่ะ
อืมว่าเทพไทย
มันก็มีคุณเหมือนราหู
ใช่ใช่
อืม
มันก็มีคุณเหมือนราหูเพราะฉะนั้นในวิชาการไหว้ราหูครั้งเนี่ย เราจะเอาทั้งไทยทั้งจีนไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อืม
เราจะทั้งไทยทั้งจีนไปอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกคนที่ ทำพิธีในครั้งนี้เนี่ย ก็ถือว่าดวงดีไป 2 in
ดวงดีด้วย
อืม
1 2 in 1 ไป
ลมดี
เราก็จะทำแล้วก็ไหว้
จ้ะ
เราจะทำแล้วไหว้ในวันที่7วันอาทิตย์ที่7กันยานะจดเอาไว้
ค่ะ
step เดี๋ยวเราจะมีทั้งหมด3 step
สารสเต็ป
ค่ะ
เราจะมีทั้งหมด3 step step ที่1ก็คือ เราจะทำของไหว้
อืมชุดไหว้
เราจะทำชุดไหว้ เป็นสตวงตำราเรา
อืม
อืม
1ชุดแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไป
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือเราจะจุดตะเกียงให้1ตะเกียงด้วย
อ่ะ
อืม
ในวิชาจีนเราจะจุดตะเกียงเพิ่มให้ด้วยนะอีก1 ตะเกียงซึ่งปกติตะเกียงเปล่าๆที่เราจุดเนี่ยก็เป็นพันแล้วนะ
อืมอืม 1,200
ใช่
แต่คราวนี้เราจะทำ step ที่1อยู่แค่ 1,000 บาท
1,000 บาท
ค่ะ
เพราะเราต้องการที่ทุกคนทำพิธีนี้ให้ได้จริงๆ
อืม
1,000 บาทก็คือจะมีทั้งสตวงที่เป็นของไหว้แล้วก็มีทั้งตะเกียงของใครของมันเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ของใครของมันเลย ส่วน step ที่2เนี่ย step ที่2ก็จะมีสตวงตะเกียง
อืมตะเกียงด้วย
แล้ว มีตะเกียงด้วยมีสตวงด้วยแล้วก็มีราหูเนื้อชิน เนื้อชินสังควานอน
อืม
อืม
อันนี้คือผสมมาในสูตรสไตล์สังควานอนนะ
จ้ะ
อืม
ก็คือจะมีชินดำชินตะกั่วดำชินวัชรธาตุประหลอดกรอบ แล้วก็สังควานอนแล้วก็เจ้าน้ำเงิน
ครับ
ผสมมาก็จะกลายเป็นสังควานอนเนื้อนี่เลย
ครับ
ใน step ที่2เนี่ย ก็จะมีพระหนึ่งองค์
ให้พระ
พระราหู
มีพระหนึ่งองค์
ค่ะ
จะมีพระหนึ่งองค์ ซึ่งจะส่งกลับไป
จะส่งกลับไป
อืม
จะส่งกลับไปให้ก็คือในพระเนี่ยจะลงดวง
แต่อันนี้ยังไม่ลงเดี๋ยวอาจารย์ลงให้
ของคนคนนั้น เดี๋ยวเราจะเขียน
ลงดวงของแต่ละคนใช่ไหมคะ
ดวงประจำวันเลยมันจะเป็นเลขประจำวันของคนที่เกิด
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ว่าราหูเนี่ยกลืนกินดวงคนที่เกิดวันจันทร์อังคาร
อืม
อืม
พุธพฤหัสอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะกลืนกินอะไรแต่ข้างหลังนี่เราจะจารทุกองค์
เดี๋ยวอาจารย์จะจารย์ให้ทุกองค์
จารทุกองค์เราจะจารต่อเลขต่อโค้ดไม่มีเลขนะ
อืมอืม
อ่ะ
เราจะมีแต่โค้ดอย่างเดียวเพราะว่ามันถ้าเป็นพวกราหูจะมีเลขลงไปไม่ได้
อืม อืมอืม
อืม
เพราะว่าถ้ามีเลขมันจะเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวทันที
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แต่เราก็จะต่อโค้ดแล้วก็มีจานมือของเราลงไปของใครของมัน
ครับ
ใน step ที่2เนี่ยก็คือ 2,100 บาท
2,100
2,100
เพราะว่าเราจะต้องส่งอันนี้ให้เขากลับไป
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
2,100 บาท
ถูกมาก
แล้วจริงๆอ่ะเราจริงๆเราตั้งปกติพระนี่ก็พันแล้วโดยขั้น
ใช่
ถูก
ต่ำนะ
พันต่ำ
แต่เนื้อเนี่ยจริงๆมันตั้งใจจะออกที่แรกออก 3,000 แล้วก็ที่เห็นเนี่ยหลายปีแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
เสกมาทุกพิธีที่มีราหูอมจันทร์อมพระอาทิตย์เลยนะเนี่ย
อืม
แล้วก็เข้างานไหว้ครูมา3 ปีนะ เนี่ยเข้ามาไหว้ครูตลอดแล้วก็ไปกับเราทุกที่ที่เราไปเสกพระใหญ่ๆ
ใช่
โอ้โห
ด้วยนะ อันเนี้ยไอเอเป็นคนขนไปทุกที่เลย
แต่ต้องบอกสมาชิกนะว่าตอนแรกที่เราประชุมกันเนี่ยเป่าบอก
ไปทุกที่
step 2เนี่ยเป่าอาจารย์บอกราคายัง
บอกไปแล้ว
อ่า
<laughs>
เป่าว่าเขาขอ3,000นะแต่อาจารย์เป็นคนบอกเองว่า
ใช่ใช่ใช่ ดำลงมา
ไม่เป็นไรสมาชิกไม่ค่อยมี
ถูก
ให้คนที่ไม่ค่อยมีได้ของดีไว้ใช้อาจารย์เอา
ถูกต้อง
เราคิดแบบนี้ไงว่า
2,000จริง
คือ step ที่หนึ่งอ่ะ มันได้บูชาอย่างเดียว
อืม
ถูกไม่ได้อะไรกลับไป
แต่ก็ดีดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยอืม
บูชาดวง
แต่ใจเราอยากให้ทุกคนได้พระกับเลย
เออนั่นแหละ
อืม
ทำไหนๆจะทำแล้วก็คือทำให้เป็นดวงเองบูชาราหู
อืม
ค่ะ
อย่างบุรพาจารย์ที่ถูกต้องในฤกษ์มีการลง
อืมอืมอืม
ดวง ที่ถูกต้องให้เป็นหนึ่งเดียวกับราหูให้ราหูให้คุณไปเลย
อืม
อืม
ครับ
เราก็เลยอ่ะไม่งั้นก็ให้เช่าไปเลยพร้อมกันอย่างเงี้ยเปรียบเหมือนกับเช่าแต่ปกติลงดวงเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า 5,000 นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มีไม่ต่ำกว่า 5,000 แต่เราตั้งใจทุกคนทำไปเลย
พอได้วัตถุมงคลกลับ ค่ะ
ครับ
เพื่อว่าทุกคนจะได้เราก็เลยเอาแค่
แค่
ค่ะ
2,000 ก็คือเปรียบเสมือนว่าแค่ของไหว้จริงๆมัน
จะบอกสมาชิก
2,000 ก็ไม่ได้นะเพราะมันตะเกียงหนึ่งตะเกียงแล้ว
ถูก ถูกต้อง
เออ
แล้วก็ของไหว้อีกแล้วก็พระอีกอย่าง
ใช่ใช่
ค่ะ
เงี้ยแต่เราก็อยากให้ทุกคนทำได้
แค่จะบอกว่าอาจารย์น่ะเขารักลูกศิษย์เขา
ค่ะ ถูก
สมาชิกทุกคนน่ะต้องรู้ว่าอาจารย์เขารักพวกคุณ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยว
แค่บอก
เรามาดูแนวทางของการที่ในพิธีจริง
อ่าได้
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นน่ะทุกคนจะมาได้ก็มาได้ก็มานะ
อ่าอ่า
อ่าที่วิหารเซียนใช่ไหมอาจารย์ที่วิหารเซียน
ที่วิหารเซียมาดัสยามใครจะมาได้ก็มา
อ่า
แล้วก็ step ที่3เนี่ย
อืม
step ที่3เนี่ยคือ 10,000 บาท
ค่ะ
อืม
step ที่3เนี่ยก็จะมีตะเกียง
อืม
ตะเกียง
เนี่ย9ตะเกียง
เก้าตะเกียง
ค่ะ
จะมีตะเกียง9ตะเกียงแล้วก็มีราหู อมพระอาทิตย์กับพระจันทร์คู่กันเลย
ให้สองอันเลย
ให้2อันเลยให้อมพระอาทิตย์กับพระจันทร์เลย แล้วก็มีสตวงมีของว่า
แล้วเวลาใช้ก็เลี่ยมคู่อย่างเงี้ยประกบแล้วคู่เลยใช่ไหมอาจารย์
ประกบเลย ใช่ประกบแบบที่ราหูกุมารตันตาเมื่อกี้เลยประกบแล้วก็ใช้ไปเลย
อืมอืม อืม
แต่อันเนี้ยจำหน่ายไม่ได้นะ คือได้ไปแล้วไปขายต่อไม่ได้เพราะดวงเองแล้วนะ
เขาเป็นดวงคุณ
อ่าไปลวง
ถูกต้องถูกต้อง
ดวงเองแล้ว
ดวงเขาเองอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอย่างนี้อีกสมมติ ยกตัวอย่าง
ครับ
ก๊อฟอย่างเงี้ย
ครับ
คือคุม เพจก๊อฟบรรทัดสยามเนี่ย
อืม
เองก็ควรจะต้องมี1อันหรือต้องมี 1สตวงที่บูชาเพจเองนะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะเปรียบเสมือนว่าเพจมันเป็นพลังงานวิญญาณที่มันจะ อยู่กับราหูได้
อ๋อ
อืม
คือให้มันราหูให้คุณด้วย
ถ้าอย่างนี้สมาชิกที่มีร้านค้าคุณจะใส่ชื่อบริษัทชื่อร้านค้าตัวเองด้วยไหมอาจารย์ทั้งนั้นอ่ะ
ต้องทำแยกออกไป
ใช่เขา
อืมอืม
ทำของเราด้วยแล้วก็ทำของร้านค้าที่
ใช่ใช่ต้องทำแยกออกไป
ค่ะ
มีชื่อร้านชื่อบริษัทตัวเองด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ถ้าทำไปแล้วเนี่ยพอเรียกเสร็จแล้วเอาไปแขวนไว้กลางร้านหรือกลางบ้าน
อ๋อ ดวงที่อาจารย์ลงให้ร้านก็เป็นวางที่ร้านของตัวเองก็ทำก็ค่อยเองอ่า
ใช่ ใช่ ถ้าไปแต่ดวงที่อยู่ในร้านควรจะไปแขวนไว้กลางร้านหรือแขวนเก็บไว้ที่เก็บเงิน
แขวนไว้กลางร้าน อ่า
ค่ะ
เงี้ยคนที่ถ้าเป็นบริษัทก็คือถ้าเราเล่นเว็บเล่นอะไรเงี้ยใช้ในคอมในการสั่งงานก็
อ่าอ่า แขวนวางแถวนั้น
ให้อยู่ใกล้ๆโต๊ะทำงาน
โต๊ะคอมเราอ๋อ
อะไรแบบนี้หรือจะมาพกติดตัวก็ได้
อืมอืม
ไม่ผิดเหมือนกัน
อืมอืม
ก็จะมีทั้งหมด3 step step ที่1ก็
ค่ะ
อืม
1,000 step ที่2ก็คือ 2,100
สอง 2,000 บาท
2,100
2,100
2,100แล้วก็ step ที่3 10,000
10,000 อ่า
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ ที่สำคัญคือเองต้องจำกัดจำนวนคนด้วยนะ เพราะว่าทำไม่เยอะ